สวัสดีครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำท่วมอยู่ขอนแก่นนะครับนี่ อันนี้จะเป็นถนน มิตรภาพนะครับผมเส้นเข้า จังหวัดขอนแก่น นะครับ อันนี้น้ำท่วมอย่างหนักเลยปีนี้นะครับ โอ้ยมองไปมิตรน้ำพี่น้อง น้ำจากชัยภูมิไหลมาสมทบตรงนี้หมดแล้วนะครับผม โอ้ยดูครับดูดู มองไปมีแต่น้ำ โอ้ย อันนี้จะท่วมตรงสะพานนะครับ ไหลแรงน่ากลัวมากครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้จะเป็น ร้านกาแฟที่มานั่งประจำนะครับ โอ้โหจมมิดเลยครับพี่น้อง ไม่เหลืออะไรนะครับอันนี้ติดกับถนนมิตรภาพทางเข้าจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ โอ้ยน้ำไหลแรงเยอะมาก นี่ครับมีแต่มวลน้ำทั้งนั้นเลย ดูพี่น้อง <laughs> เป็นว่านป่านะครับ ดูบรรยากาศพี่น้อง โอ้
โอ้ยขึ้นจะขายดูเถอะ
ปลาอย่างครับนี่
ปลาก้าครับผม ซื้อก็ขายให้ตัว โอ้ยซื้อปลาว่าถุงวะน้ำเว้ย
<laughs>
เดี๋ยวตาเอานี้ก่อนลูกเดี๋ยว
พี่น้อง ขายปลาอยู่ข้างทางเลยครับ
เออตามติดตาม
<laughs>
โอ้ยมันก็เกินคุ้มพุ่นแล้วเว้ย
โอ้ตัวใหญ่ คนครับพี่น้องบรรยากาศ
ดีแล้วเขามากินชาสถานที่เรามาตึงเส้นทางลัดเนี่ย
<laughs>
เราได้ขายอะไรเงี้ยไม่เลย เรามากินชาสถานที่ดีแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ท่วมมิดหลังคาเลยพี่น้อง ฝั่งโน้นก็มีแต่น้ำ อันนี้ถนนมิตรภาพ โอ้มีแต่น้ำ อันนี้เพิ่นมายิงปลาเนาะครับพี่น้อง โอ้น้ำไหลเชี่ยวมาก นี่ตรงสะพานเข้าขอนแก่น โอ้โห บ้านจมมิดเลยครับ